เช่นเคยครับงานบุญพิธี ส่งงานขาวดำครับ9 ลังครับ9 ลัง ลุงไม่ได้ขายลูกลุงเอามาส่งลูกค้า บุญพิธี ผู้ชราภาพนะครับอายุ107 ปีส่งที่วัดบ้านบุนะครับผม ฌาปนกิจประมาณบ่าย 3ตอนนี้เวลาประมาณ 12 นาฬิกา ก็เตรียมความพร้อมรอครับ น่าจะ ร่วมงานเยอะเพราะว่าเป็นผู้สูงอายุถึง107 ปี แข็งแรงมากครับ ท่านใดสนใจน้ำส้มเกล็ดหิมะตราโอชะ เพื่อประกอบอาชีพหรือ สั่งไปงานบุญพิธีต่างๆก็ติดต่อสอบถามที่เพจน้ำส้มเกล็ดหิมะตราโอชะได้นะครับผม ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับช่วงนี้มีเวลาก็มาอัปเดตนะครับผมอาชีพที่สามารถขายได้ที่ตลาดนัดก็ขายได้นะครับ งานบุญพิธีต่างๆบุญกฐิน ประป่า งานขาวดำหรือว่างาน แต่งงานบวชครับผม สะดวกสบายครับผม เป็นทางเลือกใหม่สำหรับท่านที่ไม่ต้องล้างแก้วล้างขวดต้องไปซื้ออะไรมากมายจัดเตรียมพิธีสั่งก็สะดวกสบายนะครับ ท่านผู้ติดตามที่ยังคงติดตามนะครับ คอร์สสอนน้ำส้มเกล็ดหิมะก็เปิดแล้วนะครับ หลังจากห่างหายปิดการเรียนการสอนไปประมาณ2 ปีกว่าครับผม ได้ขยายกิจการของเจ้าของนะครับผมไม่มีเวลา ที่จะสอนตอนนี้ก็เข้าที่เข้าทางแล้วก็ ผู้ติดตามหลายท่านติดต่อสอบถามเข้ามาครับผมว่า อ้ายทิดศักดิ์เอ้ยเมื่อไหร่จะเปิดสอนอีกเนาะ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ หากินอยู่ลำบาก โรงงานก็ลดเหลือ 75% อยากกลับบ้าน มาอยู่กับลูกกับหลานจากครอบครัวนะครับผมมีอาชีพที่จะรองรับในหมู่บ้านมีบ้านมีวัดมีโรงเรียนก็สามารถที่จะ ประกอบอาชีพทำน้ำส้มเกล็ดหิมะได้ครับผม มีสูตรมาอัปเดตให้นะครับช่วงนี้ มีสูตรใหม่มาอัปเดตเพื่อปรับให้เข้ากับ สภาวะเศรษฐกิจที่ ค่าครองชีพสูงค่าของขึ้นนะครับผมทำยังไงให้ได้กำไรจริง ทำยังไงให้รสชาติอร่อยจริงทำไงให้คู่แข่ง อยู่สู้กับเขาได้ในราคาต้นทุนเหมือน ผู้ประกอบการสอนเองครับผม ผู้ประกอบการสอนเองทำน้ำเองสอนเองครับ เพื่อขยาย ความรู้สู่ท่านที่ไม่มีอาชีพนะครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ คอร์สสอนมีหลายๆที่ครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคอร์สรวม เป็นครูผู้สอนท่านก็ไม่ได้ประกอบอาชีพค้าขายจริงปัญหาจริงๆก็อาจจะไม่รู้ครับแต่ว่าการที่ทำให้ สูตรราคาถูกก็น่าที่จะเรียนรู้นะครับแต่ว่าความเป็นจริงคือ คอสแพงคอสถูกก็ เลือกเอานะครับผมบางทีก็ประหยัดกับค่าใช้จ่ายวัตถุดิบเรื่องอะไรองค์ประกอบหลายๆอย่างครับผมสอนจากผู้ประสบการณ์จริงมีโรงงานจริงนะครับเชื่อถือได้ สอนจากประสบการณ์จริงอันไหนดีก็ดีครับอันไหนบอกไม่ดีก็คือบอกไม่ดีไม่แนะนำให้ทำแล้วต้นทุนสูง อันนั้นอันนี้วัตถุดิบไหนที่เราสมควรที่จะหาได้วัตถุดิบน้ำไหนที่เราจะ หาเพิ่ม เป็นน้ำสีครับบางอย่างก็รสชาติดีบางอย่างก็รสชาติไม่ดีความเข้มข้นต่างกันวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่ของเราเราหาอะไรได้ก็ จะแนะนำนะครับผมบรรยากาศก็ ประมาณนี้แหละครับงานบุญพิธีก็400-500-600 แก้ว ก็ แขกน่าจะเยอะอยู่ครับผม เกือบ10 ลังนะครับเกือบ700 แก้วครับ น่าจะเยอะครับ เพราะว่าอายุมากคนผู้เสีย แล้วลูกหลานน่าจะเป็นข้าราชการเป็นครูด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจติดต่อ เรียนสูตรก็ทักที่เพจน้ำส้มเกล็ดหิมะตราโอชะได้เลยนะครับผมหรือทักที่ Facebook ส่วนตัวของผมเลยนะครับ อรุณศักดิ์สแกทองนะครับผม มีหน้าร้านมีตัวตนอยู่นะครับ นี่บรรยากาศของงานศพ จะมีของมาขาย จะมีสินค้ามาขายคนก็เยอะ แจก ซื้อของกลับบ้านเข้าบ้าน เพิ่งเคยเห็นนะครับบางวัดก็ไม่มีของมาขายครับ แต่บางวัดก็เริ่มจะเป็นเพราะคนมารวมอยู่ที่นี่เยอะ เป็นตลาดนัดย่อมๆครับผม คนทั้งหมู่บ้านมารวมอยู่ที่นี่ครับ ก็ร่วมงานเสร็จเผาเสร็จก็อาจจะซื้อของกลับ หลายๆอย่างรวมๆกันก็ ขายดีครับตามงาน ยังไงก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ บอกลูกบอกหลานได้นะครับบางท่านอยากมีอาชีพกลับมาอยู่บ้านนะครับเน้นได้อยู่กับครอบครัวครับ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ ไปหาเงินนอกพื้นที่ครับทิ้งภาระให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเลี้ยงดูบุตรหลาน ความอบอุ่นความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัวก็เหินห่างไปเรื่อยๆนะครับผม ท่านใดพร้อมที่จะกลับมาอยู่บ้านไม่มีอาชีพมาเรียนมา หาอาชีพต่างจังหวัดก็มีอยู่ครับผมมีเฉาก๊วยด้วยนะครับ ท่านที่ประสบความสำเร็จก็เยอะครับ อยู่ในทำเลทองอยู่ในเงินทุนที่ดีก็สร้างโรงงานสร้างอะไรไปก็หลายๆแต่ท่านครับ ตัวผู้สอนเองก็ ไม่ได้มี ทุนหนาอะไรจะไปเปิดโรงงานการตลาดก็ไม่รู้ครับ อาศัยว่าเจ้าของทำเองเป็นสูตร เรื่องการตลาดก็แล้วแต่ท่านไปต่อยอดนะครับบางท่านก็แนะนำได้ครับ เรื่องการตลาดพื้นๆแต่ว่าตลาดกว้างๆทำเลทอง ก็แล้วแต่บุคคล นะครับผมสวัสดีครับผู้ติดตาม